ขอน้อมกราบนมัสการพ่อครู อุปัชฌาย์ภันเตอาวุโสด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ก็ขอเจริญธรรมสิกขามาศและพวกเราทุกๆคน ภันเตท่านก็แซวอยู่เรื่อยท่านดวนดีหมดกามแล้วเหมือนกัน กามที่หมดคือฟันฟันกาม <laughs> เราก็ฟังพระครูนะมันเป็นนามธรรมนะมันก็ยากพอสมควรคนไม่มีสภาวะมันก็จะ เข้าใจยากนะ
คนส่วนน้อย
คนตัวน้อยไม่มีถ้าไม่มีสภาวะเราก็จะเข้าใจพระครูไม่เข้าใจทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เอ๊ะมันทำยังไง <laughs> เพราะเป็นเรื่องของนามธรรม แต่ถ้าฟังสิกขามาศพูดสิกขามาศเทศมีตัวอย่างยกเราเคยปฏิบัติมานะ เราเคยปฏิบัติมาเราก็จะเห็นอย่างที่พ่อครูบอกทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราก็จะรู้เลยว่ามันทำมายังไงทำมายังไงนะเพราะว่าเรามีบทแบบฝึกหัดที่เคยทำมาได้แล้วเนี่ยอย่างเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ยใหม่ๆก็โอ้ย อันไหนที่เราเคยติดเคยยึดมันก็จะมีดีกรีมีพลังมีแรงมาผลักดันให้เราโหยหาอะไรอาวรณ์อยู่เลยละ เย็นมาแล้วก็เอาแล้วนะคิดจะกินอยากกินนั่นอยากกินนี่สารพัดแหละ
ตอนเช้าไม่กินเหรอ
ตอนช่วงเย็นๆนี่แหละ
เย็นอร่อย
ไม่เคยได้กิน
เช้ามันไม่ไม่มันไม่ค่อยเสพสม
เคยได้กินประจำ อ่า
มันกินตาม
อ่า
กาแฟ
อุปทานก็ตามความจำเป็น
ใช่ ใช่
เช้ากินมังสวิรัติ ใช่ไหม
<laughs> กาแฟใช่
อืม
ไม่มังแต่แล้วเช้าตื่นมากาแฟไข่ลวกงานไป
อ๋อก็มังสวิรัติแบบไข่
แต่มันก็ไม่ได้หลุดกิเลสนะมันต้องกินตามภพนะ
กินตามภพ
ไม่ให้กินข้าวต้มก็ไม่กินอีก
เด็กก็กินข้าวต้มมาประหลาดอะน่ากลัวมากเลยสิกมา
มันก็จะ
เขาเอาน้ำตาลใส่ไอ้ ไอ้กระปุกพลาสติกไว้ใช่ไหมเด็กก็ยกกระปุกพลาสติกมาโอ้ตัก
ตาล
อืมอาตมานึกว่ามันกินข้าวต้มแล้วกินขนมกันแน่วันเนี้ย
นั่นแหละเราก็จะกินแบบนี้แหละกินแบบที่เราพระสมณปัจเจเวกละกินด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนานกินด้วยความเมามัน อ่า กินเพื่อประดับตกแต่งหรูหรานั่นแหละอ่า กินเพื่อความทั้งกิเลสทั้งหมด แต่เราไม่รู้เราอ่านไม่ออกเราก็ไม่รู้จักกิเลส แต่พอเรารู้จากตัวมันแล้วเนี่ยอาการทางเวทนาทั้งนั้น กินด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนาน เมามันทั้งหลายแหล่นี่โอ้โหได้กินอันนี้แล้วปั๊บ แซ่บยินดีพอใจชอบมากเลย สวาปามเข้าไปนะ มันก็จะพอเราตั้งตบะพอเราสังวรระวังพลังสร้างพลังงานฌานพลังงานปัญญาเนี่ย พอกระทบปัจจัยในปัจจุบันมันก็จะเกิด อาการขึ้นมาให้เรารู้ทันทีแล้ว อ่านรู้สร้างพลังปัญญาขึ้นมาสู้กับมัน พลังปัญญาที่จะต้องปรุงแต่งนะ
เรียกอภิสังขาร
อ่า อภิสังขาร อภิสังขาร มันจะต้องปรุงแต่งขึ้นมา อ่า เรียกว่า
สู้กับสังขาร
สู้กับมัน เพราะว่า พวก พวก กิเลสเนี่ยเขาก็มีกำลังของเขาเหมือนกันนะ กำลังที่จะหาเหตุหาผลมาสู้ เคยยกตัวอย่างนะ สงครามสังคม สงครามธรรมะการเมือง สงคราม ที่อยู่ในจิตของเราเนี่ย
ธรรมะก็ศูนย์
อ่า มันต่อสู้กันนะทั้งสองฝ่ายเนี่ย อ้างสารพัดเนี่ย กว่าจะเอามันลงนี่โอ้โห ใช้พลังงานน่าดูเหมือนกันนะ อาตมาก็ยังจำได้ไม่ลืมนะ จะสู้กับ เลิกบุหรี่ใหม่ๆนี่โอ้โห มันเพื่อนมันมาทุกวันน่ะ เราเลิกเลิกกินเหล้าใหม่ๆเนี่ย เลิกเที่ยวใหม่ๆ เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆ เพื่อนมาหาทุกวันทุกวันแล้วก็ถือเหล้ามาทุกวัน แม่บ้านก็ขยันทำกับแก้ม <laughs> ไอเราเลิกกินเหล้าแล้ว เราเห็นเขาเลิกกินเหล้า แต่เรายังเลิกบุหรี่ไม่ได้ไง เพื่อนมันก็มาสูบบุหรี่ล้อหน้าเราอยู่นั่นแหละ เอาสักหน่อยไหม แน่อยู่อะไรอีกนะ เอาสักหน่อยไหม มันเห็นเลยว่าโอ้โห จิตมันกำลังต่อสู้ระหว่างที่เพื่อน เอาสักหน่อยไหมนี่มันจะ อยากจะไป
ขอให้เอาหน่อยเดียวนะ
อ่า อยากจะไปเสพอ่ะ อยากจะไปเสพแบบไม่เห็นเลย
แล้วมันจะมันมันจะหน่อยเดียวได้ไหม
<laughs> อยากจะไปเสพ มันเห็นอาการของจิตเลย โอ้โห เราต่อสู้หน้าดูเลยนะ อ่า ต่อสู้ เพื่อที่จะทำไงที่ชนะมัน เราจะไปสืบมันทำไมไอ้บุญ
ก็ผู้หญิงเห็นผู้ชายสูบบุหรี่เหม็น
เออ นั่นแหละ เขาไม่มีอุป
ไอ้ผู้หญิงทาปากแดงแดงผู้ชายเห็นบอกเอ้ยปากเปิดกินเลือดมาไง
<laughs>
ไม่หรอกผู้ชายมันหลงว่าสวยดี
หลงอีกนะ
เออลงมาสวยดีต่างหาก
เออ
นั่นแหละเห็นอาการของจิตที่มันต่อสู้กัน มันโอ้โห เออ เราจะเนี่ยแหละ จิตเทวดาหิริโอตปะมันก็จะขึ้นมาสู้เลย บุหรี่เราจะไปสูบมันทำไมมันเป็นยาฆ่าทำลายชีวิตเรา เอาข้างนอกก่อน เอาของหยาบๆก่อน มันก็พิจารณา โอ้โห ขนาดว่าง่ายๆนะ เป็นพิษเป็นภัยนะ มันต้องใช้ยังใช้พลังงานอย่างมากเลยนะ ที่จะ
สู้
สู้กับมัน พออาตมา โอ้โห พอ อันนี้แหละ พลังงานที่มัน สู้ทุกวัน ทุกวัน เออ มันลดลง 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 เออ มาวันนี้ โอ้โห แรง มาวันนี้มันลดลง มันลดลง มันลดลง มาทุกวัน ทุกวัน ถึงเวลามัน โอ้โห มันปุ๊บ มันหมดนี่ โอ้โห พอรู้ตัวนี่นะ มันปิติ อาตมานี่ลิงโลดใจมากเลยนะ พอชนะเรื่องนี้ได้เนี่ย ลิงโลดใจมากเลย มันปิติขึ้นเลยนะ โอ้โห เราชนะมันแล้ว เข้าใจมันแล้ว โอ้โห กิเลสความอยากนี่มันทรมานคนแบบนี้นี่เอง เราชนะอันนี้ได้แล้วเนี่ย ทำลายมันได้แล้วเนี่ย โอ้โห มัน ปิติขึ้นเลยสุข
ได้ฌานสอง
อ่า ฌานสอง ฌานสามมันขึ้น นั่นแหละ มันเข้าใจ โอ้ เป็นแบบนี้นี่เอง นั่นแหละพอมาวันหลังทีนี้โอ้เริ่มสัมผัสแล้วโอ้มันสบายอย่างนี้นี่เองนี่เนาะเราไม่เลิกอุปทานจากบุหรี่ได้นะไม่มีความอยากได้สัมผัสมาแล้วมาสูบล้อหน้าเราควันมาโดนจมูกเรามันก็ไม่มีกระดิกไม่เกิดความอยากเลยทั้ง
อ้าวเปลี่ยนรูปมาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแล้วท่าน
<laughs> เออ มันไม่มีความอยากอะไรเลยมันเห็นความสบายมากเลยโอ้เข้าใจเลยว่าโอ้จิตของคนที่มันล้างอุปทานได้ ว่ามันโอ้โหมันก็เกิดเกิดพลังงานที่เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเราสามารถล้างในทุกเรื่องที่เรามีนี่นะ ที่เราติดนี่นะมันจะ มันจะสบายขนาดไหนอะ นั่นแหละมันก็เกิดจิตตัวนั้นขึ้นมันก็เริ่มแล้วทีนี้โอ้โหเริ่มจากของกินแล้วทีนี้เลื่อนคานขึ้นมาแล้วจากอบายของกับหยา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 บนี่นะ ขึ้นมาเป็นเรื่องกิน นั่นแหละจับตัวอื่นได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ โอ้โหตัวนี้แรงไป โอ้ต้องเอานี้เอาตัวนี้แหละก่อนนั่นนะจะรู้ทันที อย่างที่บอกอะโอ้โหอย่างขนมอย่างอื่นอาหารอย่างอื่นมาเนี่ยไม่กระดิกแต่ซาลาเปามาเนี่ยมันปุ๊บทันทีเลยมันจะรู้ทันทีเลย มันก็จะทำให้เรารู้จักอ๋อนี่สักกายะตัวใหญ่ เราต้องจัดการตัวนี้ก่อน นะ พอจัดการตัวนี้ก่อนแล้วก็มีวิธีทำเหมือนนั่นแหละคล้ายๆของเดิมแล้วก็ทำนั่นแหละเกิดสร้างพลังปัญญาพลังฌานขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันจางคลายให้มันจางคลาย มาเมื่อไหร่ก็สู้ให้มันจางคลายมาเมื่อไหร่ก็สู้ให้มันจางคลาย นั่นแหละ พอมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละโอ้โหพอมันชนะได้นี่โอ้โห เราก็เข้าใจละเอียดขึ้นโอ้ จิตที่ไม่มีอุปทานกับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอย่างนี้นี่เองนะ นั่นแหละมันก็จะเข้าใจโอ้ฌานหนึ่งวิตกวิจารมีสภาวะเป็นยังไง มีการต่อสู้ยังไงมีพฤติการสังขารของจิตยังไงนะ พอเราเข้าใจเรื่องการสังขารที่มันจะ เอาภายนอกมาสังขารกับจิตของเรากับสัญญาเก่าของเราที่เคย มีอุปทานนี่นะเคยมีอวิชชานี่นะ เราก็จะเข้าใจว่าโอ้สังขารมันทำงานอย่างนี้ เราจะหยุดสังขารไม่เอามันมาปรุงแต่งให้จิตเราเกิดให้จิตเราเกิดอาการนี้อาการนี้อาการนี้ เราก็สามารถเก่งขึ้น อุเบกขาเนี่ย มีความแววไวเก่งขึ้น ไม่ใช่กดข่มนะรู้อันนี้ ผ่านมาเนี่ยโอ้เข้าใจ มีรสชาติแบบนี้อันนี้เคยมีรสชาติอันนี้เราเคยติดหรือเปล่าอันนี้เราเคยชอบหรือเปล่าอันนี้เราไม่เคยชอบไม่เคยเราชังมันหรือเปล่า เราจะรู้ เข้าใจ เราก็เอ้าเราไม่เอามันมาสังขาร ไม่เอามาปรุงแต่ง ให้จิตของเราเกิดเป็นอย่างนี้เป็นความอยากเป็นราคะเป็นโทสะเราก็ สามารถที่จะค่อยๆทำได้ เหมือนกับยก เหมือนกับยกตัวอย่างเนี่ยก็เหมือน วันที่ ถวายเพลิงพ่อครูเนี่ย อ่ะ พอภาพเพ้นไปหาเห็นคนน้ำตาไหลเป็นไง ถ้าเราเอาคนที่น้ำตาไหลมาปรุงแต่งกับจิตเรานะไปกับเขาเนี่ยของเราก็จะเป็นไง
กราบลา
น้ำตาไหลตามไปอีกใช่ไหมเห็นไหม
กราบลาท่าน พอกราบลากราบลาร้องกันใหญ่เลยนะ
เออ เออนั่นแหละ
กราบลากราบลา
นะ และที่เห็นเขาน้ำตาไหลพรากพรากนี่นะ จิตเราพอเอามาปรุงแต่งนี่นะ มันก็จะ เกิด สังขารและโลกร่วมกับร่วมกันกับภายนอกกับเขานี่ แล้วเหตุผลที่จะ มายับยั้งอาการของจิตที่จะไม่ให้น้ำตาไหลมันก็ ทำไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ไปร่วมไม่ไปเอานั้นมาสังขารเราสังขารพลังงานที่มันจะ โอ้เราเห็นแล้วอาการถ้าเราปรุงแต่งไปตาม ที่ภาพมันเพ้นไปแล้วก็ไปปรุงแต่งเห็นก็นี่แล้วก็ตามจิตแล้วก็ไปกับเขานี่ปุ๊บมาปรุงแต่งกับจิตของเราเราก็จะเกิดเอาละเริ่มละน้ำตาเริ่มเออขึ้นมาแล้วเริ่มเออขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นอาการแบบนี้ขึ้น แต่พอเราโอ้เอาเราจะไม่ปรุงแต่ง เราจะไม่เอา ไอ้ที่เขาร้องไห้หรือว่าเหตุผลที่จะนั่นแหละ ทำให้เราต้องร้องไห้เนี่ย มาเข้าใจว่าอ๋อพ่อครูไปเนี่ยท่านก็ ก็ดีแล้วท่านจะได้เปลี่ยนร่างใหม่ท่านไปดีแล้วนะเดี๋ยวกลับมาไวๆเดี๋ยวก็จะมานำแหละ ทำนั่นต่อส่วนจิตของเราเนี่ยมันก็จะเข้าใจนะ เนี่ยพลังงานที่มันเข้าใจ มีเหตุมีผล มาให้ทำให้จิตของเรามันมันเปลี่ยนไป มันไม่มันไม่ไปตามไปตามไปตาม ภายนอกที่เป็น มันก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยอ๋อเราเข้าใจการสังขาร สังขารที่จะมาปรุงแต่งให้จิตของเราเกิดเป็นอย่างนั้นเกิดเป็นอย่างนี้มันก็เป็นไป ถ้าเราเข้าใจเรื่องของสังขารแล้วเนี่ยนี่แหละ มันก็จะเรื่องสังกัปปะเจ็ดนี่เราจะเริ่มเข้าใจชัดมากขึ้นโอ้สังกัปปะเจ็ดมัน เริ่มปรุงแต่งแล้วไอ้ไอ้ ตักกะวิตกะ ขึ้นมาพอแนบแน่นแน่วแน่ขึ้นมา เป็นอัปปนาพยัปปนาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นอาการของจิตที่มัน ปรุงแต่งไปตาม อวิชชาที่เราเป็น มันก็จะเกิดเวทนาไปตามโลกีแหละ แต่ถ้าเรา ไม่ไปปรุงแต่งตามมีพลังงานที่จะควบคุมมันได้ เราจะอ่านเวทนาเออถ้าปรุงแต่งนี้เวทนามันก็เป็นเคหาจิตตะมันจะเกิดเป็นสุขเป็นทุกข์ เราไม่ไปปรุงแต่งตามมันก็ไม่เป็นเคหาจิตตะ มันจะไม่ให้มันเป็นสุขเป็นทุกข์ กับเรื่องนี้กับเรื่องนี้กับเรื่องนี้ มันก็จะทำเริ่มเกิดปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็จะสั่งสมพวกนี้แหละอย่างที่สิกขมาศบอกเนี่ยมันจะสั่งสมยังไงเนี่ย ที่บอกว่าต้องมาฟังธรรมทุกวัน ฟังธรรมทุกวันมันก็จะมีตัวสั่งสมปัญญา คบสัตบุรุษสมบูรณ์มากขึ้น ได้ฟังธรรมเข้าใจมากขึ้น มันก็มีตัวปฏิบัติที่จะเอาไปปฏิบัติเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะไปปฏิบัติได้ได้ตรง ที่พ่อครูบอกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เออนั่นแหละมันได้ตรงได้ตรงกับเออเห็นอาการของจิตของเรานั่นแหละ ทำอย่างนี้ได้ตรงแล้วก็โอ้โหเข้าใจแล้วนะ เรื่องของ กิเลสมันก็เริ่มนะ มันก็มีซ้อนๆน่ะมีซ้อนๆได้มากขึ้น มากขึ้นก็คือรายละเอียดเรื่องของอัตตามานะที่มันสูงขึ้น เราก็จะค่อยๆรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอเรารู้เพิ่มขึ้นเราก็หาวิธีที่จะ ทำลายมัน นั่นแหละ สังวรระวังเรื่องนี้มากขึ้น สังวรระวังเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็จะพยายามที่จะ จางคลายมันลง อะไรนะอนิจจานุปัสสีนี่แหละหาวิธีนะ แต่ที่เราอยู่กับโมนั่น หาวิธีคือมีกุศโลบายนี่แหละ จะถ้าเราทำงาน เราทำแล้วก็อะไรอ่ะ ทำแต่ใน ของเรา จะทำอะไรก็ไม่เคยมา ขออนุญาตหมู่เงี้ย มันก็จะถมมากขึ้นมากขึ้นเหมือนอาตมาทำเนี่ยไปก่อนเล่าอาตมาทำไอ้มีพอมีภพนะ แต่ก่อนเขามีบ้านลาดเมืองเรือบ้านไม้เมืองหิน พอเราตั้งภพขึ้นมาว่าเราจะทำแพลอยน้ำนะ เอาโฟมของคุณกิมฮวดนี่นะ มาทำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนหินลอยน้ำเลยนะแล้วก็ทำบ้านบนนั้นสักหลังหนึ่งโอ้โห บ้าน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 ลาดเมืองเรือ บ้านไม้เมืองหินนะทำบ้านไม้บนก้อนหินก้อนใหญ่ๆแล้วมองไปให้มันลอยอยู่ในน้ำนั่นโอ้โหมัน มันมัน จะงามมากเลยนะ พอตั้งภพแค่นั้นแหละโอ้โหทีนี้ ใครมาห้ามกำลังทำอยู่นี่ใครจะมาพูดท่านมันจะจมหรือเปล่าท่านมันจะโอ้ยเรา เถียงคอเป็นเอ็นเลยนะ รับรองเลย อ่า คุณไอ้ไอ้ไอ้ กว่ามันจะจมแล้วเราตายก่อน <laughs> นั่นนะโอ้โหเทปูนขนาดนี้มันจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่ามันก็จะเถียงคอเป็นเอ็นแล้วมันจะทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้ ใครมาเตือนใครมาบอกก็ไม่ฟังเลยนะ นั่นแหละคือโอ้โหอาตมาเห็นเลยตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยนะ
รู้ รู้แล้วทำไมชื่อด่วน
อ่ะ มันไม่รู้ตัวเลย
เหมือนเหมือนรถด่วนนะนะ วิ่งไปเนาะ
<laughs> เออ
ใครฝางชนและเลย
เออพอตั้งเป็นภพขึ้นมาแล้วนี่โอ้โหมันจะต้องทำให้ได้เลยนี่สิ่งเนี้ย มันมีแต่ดีมีแต่ดีนะคิดแต่มุมดีอ่ะ
ด่วนน่ะ มันมีดีนะ
อ่ะ
ไม่ด่วนเร็ว
ไม่ด่วนนะด่วนนรกไม่ได้ นี่แหละภพมันโอ้โหสำคัญมากนะเพราะเราตั้งภพเรื่องอะไรขึ้นมาถ้าเรา อินกับมันมากเนี่ยมันจะ ไปเลยนะ อย่างที่บอกอะ หมู่ไม่ให้ทำไม่ให้เงินใช้เงินไม่ได้ก็จะไปหาเงินมาสร้างเอง ส่วนกลางไม่ให้เงินถ้าหมดเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวหาสปอนฉลาด <laughs> นั่น มันจะต้องทำให้ได้เลยนะ นี่แหละแล้วได้อะไรอ่ะ ทำเสร็จแล้วได้อะไร ได้ผลงานโอ้โห หินลอยน้ำมีบ้านสวยโอ้โหอย่างนั้นแต่ว่ามันได้อัตตาไม่รู้ตัวเลยนะ อัตตาที่มันจะทำให้ได้ดั่งใจตัวเนี่ยมันมากขึ้นหนาขึ้นเยอะขึ้น เราไม่รู้เลย ไอ้ตัวร้ายที่จะพาเราทุกข์ทรมานนี่คือตัวอัตตาตัวนี้ ถ้าเราเรียนรู้มันโอ้นี่ภพที่เราตั้งนี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้เองนะ แล้วนี่ เวลาคิดอะไรขึ้นมามันก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วโอ้ถ้าเราคิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วจะไปทำไปทำคิดแต่มุมดีมุมดีไม่กล้าแม้จะจะปรึกษากรรมการนะ จะขออนุญาตกรรมการทำอันนี้
ไม่ต้องกรรมการและสมณะด้วยกันไม่ปรึกษาเลย
ถ้าไปปรึกษาก็ไปปรึกษาองค์ที่เป็นไง
เห็นด้วยกัน
เห็นด้วยกัน องค์ที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกันนี่เป็นไง รับรองไม่เข้าไปใกล้ปรึกษาหรอก เออ มันก็จะไปแบบนั้นละกิเลสแต่ถ้าเรารู้เข้าใจเนี่ยเราจะไปปรึกษาองค์ที่ท่าน เรียกว่าสามารถที่จะ แย้งเราได้ นะแล้วก็แย้งเราบ่อยๆเนี่ยถ้าเราจะได้ประโยชน์อย่างมากเลย แม้แย้งแล้วแล้วบางทีมันยังไม่ยอมเลยนะเออมันก็มีค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดไปแหละพอเราเข้าใจแล้วว่าอัตตามันจะเกิดมันมีลักษณะมีพฤติกรรมมีสภาวะมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดอย่างนี้เราก็พยายามที่จะทำ ทำลายมัน นะหาวิธีที่จะ เกิดปัญญาที่จะเห็นมันชัดขึ้น
ก็ความคิดแบบนี้ความคิดแบบเคหติตะ
อ่าถูกต้องนะน่านั่นแหละ
คนโลกโลก
แต่มันยึดดีไงทำอันนี้จะดีอันนี้จะดีจะดีแต่ว่าไอ้ดีที่เรายึดว่าทำแล้วจะดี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 เนี่ย มัน มัน ไปปรึกษาใครไม่ได้
ดีสม
ปรึกษาแล้วก็กลัวเขาปฏิเสธไม่ให้ทำ อ่าแล้วพอไม่ให้ทำแล้วก็ไปทำแล้วก็มันได้ตามใจตัวก็ทำจมอยู่กับของตัวเองนั่นแหละ มันก็เลยเราก็สะสมอัตตาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งได้สมใจมันก็ยิ่งอัตตาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอ้ เอออัตตาเรามันเป็นอย่างนี้นี่เองไปทำแบบนี้โอ้โหมันอันตรายนะนี่ มันจะพาเราทุกข์ทรมานนะเนี่ย มันจะไม่ได้ลดกิเลสเลยแบบนี้เจริญไม่ได้นะ มันเป็นตัวร้ายเลยเนี่ยนั่นแหละมันก็จะเห็นสักกายะตัวนี้แหละเราก็จะ หาวิธีที่จะทำงี้ทำงี้อย่างที่พ่อว่า <laughs> ไอ้กิเลสมันอัตตามันลดลง